บทที่ 6 การยิง หลังจากเปิดเผยความจริงสาวหน้ารินก็หัวปักหัวปำอีกโลกหนึ่งใช่ดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่งฉันหลุดเข้าไปในป่าที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้เมื่อประมาณ2 สัปดาห์ที่แล้วและท่องไปอย่างไร้สติอยู่พักหนึ่งอย่างน้อยก็จนกว่าจะพบพวกคุณ คุณหลงทางจริงๆแล้วคุณรอดมาได้นานขนาดนี้ได้ยังไงต้องขอบคุณสิ่งนี้รินขยับปืนไรเฟิลของเขาและหญิงสาวก็มองดูมันด้วยความอยากรู้อยากเห็นเขายังคงชี้ไปที่ชายผู้ซึ่งเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดแต่เนื่องจากคนเหล่านี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรพวกเขาจึงไม่สนใจมันเขาไม่ได้ลดมันลงเขาต้องสามารถตอบโต้ได้หากชายคนนี้ใช้ความรุนแรงในขณะที่สาวงามของเขากำลังตรวจสอบปืนไรเฟิลของเขาชายคนนั้นก็จ้องมองรินด้วยสายตาที่หรี่ลงอัญญประกาศคู่เธอไม่เป็นไรฉันว่าเธอไม่น่าสงสัยเลยฉันหลงทางจริงๆฉันไม่ได้อยู่ในโลกของฉันอีกต่อไปและฉันไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับสถานที่นี้ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับคนอย่างคุณคนที่ไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในโลกนี้แล้วเหมือนฉันมากกว่าใช่จากที่ข้าได้ยินมาอย่างน้อยข้าก็ไม่เคยพบใครเลยโอ้อัญญประกาศคู่รินผงกศีรษะเล็กน้อยดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้พบชาวโลกคนใดบนโลกใบนี้ในเร็วๆนี้ยังไงก็ตามฉันให้แผนที่คุณและคุณก็สามารถเดินทางไปได้ถ้าคุณเดินต่อไปอีกสัก2-3 สัปดาห์คุณน่าจะไปถึงหนึ่งในอาณาจักรที่อยู่ใกล้เคียงได้คะปรัชนีพ่ออะไรชายคนนั้นมองหญิงสาวอย่างประหลาดขณะที่เธอดุเขาคุณไม่สามารถโยนมันออกไปได้ใครจะรู้ว่าเขาจะรอดได้นานขนาดนั้นไหมเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเขาไม่ได้โกหกเรื่องที่เขาพูดนอกจากนี้ถ้าเขามาจากโลกอื่นเขาจะเป็นอันตรายอะไรไหมอัญญประกาศคู่อัญญประกาศคู่รินเธอพักกับเราได้นะเรามีห้องพิเศษและอาหารมากมายมันคงไม่เป็นไรอัญญประกาศคู่รินแค่มองระหว่างทั้งสองอย่างลังเลหญิงสาวทำให้เขามั่นใจไม่เป็นไรจริงๆอัญญประกาศคู่ก็ได้ขอบคุณแน่นอนเรากำลังจะออกไปล่าสัตว์อีกครั้งคุณอยากไปกับเราไหมหรือคุณเหนื่อยหรือเปล่าผมไปกับพวกคุณได้เพราะคุณคงอยากจับตาดูผมอยู่ดีตกลงอัญญประกาศคู่ฉันควรคว้าของของฉันฉันไม่ต้องการให้แมลงมากเกินไปของมึงอยู่ไหนในโพรงจิ้งจอกของฉันรูจิ้งจอกหญิงสาวเอียงศีรษะรินวางปืนลงแล้วเดินไปที่ประตูก็นอนอยู่นั่นแหละโอ้ฉันขอดูหน่อยได้ไหมฉันคิดว่ารินหัวเราะเบาๆกับความสนใจของเธอหลังจากผ่านชายคนนั้นและสุนัขจิ้งจอกอีกตัวที่ไม่ได้พูดอะไรสักคำเขาและหญิงสาวก็เดินไปที่โพรงสุนัขจิ้งจอกที่รินขุดไว้ในที่สุดชายคนนั้นและจิ้งจอกดำก็ตามไปด้วยไม่นานรินก็เดินมาถึงต้นไม้ที่เขาขุดหลุมไว้ข้างๆหลังจากก้มลงและเอาหินที่ปิดทางเข้าออกออกโพรงสุนัขจิ้งจอกก็เปิดออกและหญิงสาวก็มองเข้าไปข้างในซึ่งมีข้าวของของรินกองอยู่อย่างอยากรู้อยากเห็นอัญญประกาศคู่คุณเคยนอนในนี้หญิงสาวพูดอย่างมึนงงเมื่อเห็นหลุมราวกับว่าเธอไม่อยากจะเชื่อทุกคืนเป็นเวลา2 สัปดาห์ฉันจะหาต้นไม้และขุดมันออกมาขณะที่ฉันเดินทางแต่มันสกปรกมากคุณไม่ร้อนหรือหนาวเหรอแล้วแมลงทั้งหมดล่ะใช่ๆและแมลงก็น่ารำคาญมากจริงๆแต่มันทำให้ฉันปลอดภัยจากหมาป่าและสัตว์ทุกตัวที่ออกหากินตอนกลางคืนและเคยช่วยชีวิตฉันไว้หลายครั้งดังนั้นฉันจึงไม่รังเกียจรินพูดขณะที่ดึงกระเป๋าและผ้าใบกันน้ำและผ้าห่มที่คลุมดินชื้นๆออกมาหลังจากเอาสิ่งของทั้งหมดออกแล้วเขาก็เตะก้อนหินในโพรงสุนัขจิ้งจอกแอร์และทิ้งมันไว้เบื้องหลังอย่างเป็นทางการว่าแต่คุณชื่ออะไรรินมองไปที่หญิงสาวขณะที่เขายกกระเป๋าเป้และสไนเปอร์ขนาดใหญ่ที่หนักอึ้งขึ้นเมื่อได้ยินคำถามของเขาหญิงสาวก็ชะงักเหมือนจำอะไรบางอย่างได้โอ้ฉันชื่อลูน่ายินดีที่ได้รู้จักนะลูน่าคุณก็เช่นกันพ่อของฉันก็นาฉันชื่อริดิกชายคนนั้นเดินไปหารินขณะที่เขาขัดจังหวะลูกสาวของเขาเขามองไปที่รินและสิ่งของของเขาที่เขาเพิ่งสังเกตเห็นว่าสกปรกมากจากนั้นไปที่โพรงสุนัขจิ้งจอกที่เขานอนอยู่เมื่อเห็นทั้งหมดนี้ความเกลียดชังและความสงสัยของเขาก็ลดลงอย่างมากคุณจะอยู่กับเรานานแค่ไหนก็ได้อัญญประกาศคู่ขอบคุณฉันซาบซึ้งมากได้สิฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าคุณพักที่ไหนได้แล้วเราจะออกไปตามล่ากันเมื่อพูดจบชายคนนั้นก็หันหลังกลับและทุกคนก็กลับไปที่กระท่อมรินถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อพบบางคนที่ดีและมีอัธยาศัยดีชายคนนั้นริดิกพารินไปที่ห้องว่างที่พวกเขามีห้องนี้ใช้สำหรับเก็บของเป็นส่วนใหญ่แต่หลังจากเคลียร์ของบางอย่างออกไปแล้วมันก็เปิดพอให้รินเข้าไปอยู่ได้จากนั้นเขาก็วางของทั้งหมดลงเขายิ้มอย่างสดใสเพราะตอนนี้เขามีที่พักเพียงแห่งเดียวและไม่ต้องแบกข้าวของไปไหนมาไหนหลังจากนั้นเนื่องจากพวกเขาไปล่าสัตว์ที่โดงต้นไม้นั้นรินจึงคว้าปืนไรเฟิลและสไนเปอร์ของเขาพร้อมกับแมกกาซีนพิเศษ2-3 อันหลังจากหยิบกระเป๋าใบเล็กออกมาจากกระเป๋าเป้ใบใหญ่เขาก็ใส่นิตยสารสะพายปืนไรเฟิลพาดไหล่ยกสไนเปอร์ขึ้นและเตรียมพร้อมที่จะไปหลังจากนั้นไม่นานรินริดิกเด็กหญิงและจิ้งจอกดำที่รินรู้แล้วว่าเป็นเด็กสาวผมดำอีกคนออกเดินทางไปยังดงต้นไม้อัญญประกาศคู่ถ้าพูดถึงชื่อจิ้งจอกดำฉันไม่เคยเข้าใจชื่อของคุณเลยรินพูดขณะที่พวกเขาเดินจิ้งจอกดำไม่พูดอะไรสักคำและเอาแต่มองเขาอย่างเย็นชาแม้ว่าเขาจะถามชื่อเธอเธอก็แค่เหลือบมองเขาและมองไปทางอื่นคุณไม่เคยถามความคิดเห็นนั้นเป็นคำถามโดยนัยอัญญประกาศคู่คุณไม่จำเป็นต้องใช้ชื่อของฉันอัญญประกาศคู่ก็ได้งั้นฉันจะตั้งชื่อเล่นให้นายเองหลังจากมองดูสุนัขจิ้งจอกหยาบคายอย่างเหลือเชื่อชั่ววินาทีหนึ่งรินก็ยิ้มเยาะและตัดสินใจที่จะยุ่งกับเธอลองดูสิอาจจะเป็นไอคิวไม่สิมันไม่เข้ากับขนของคุณเลยแม่มดดำงั้นเหรอใช้งานได้ดีกว่าแม้ว่าเธอจะใช้ไฟเหมือนกันดังนั้นบางทีสกาเลตละอ้อชื่อนี้ดีนะฉันไม่มีชื่อเล่นฉันคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ฉันให้คุณหนึ่งอันนั้นสกาเลตฟอฟอฟออัญญประกาศคู่อย่าเรียกฉันแบบนั้นและอย่าหัวเราะจิ้งจอกดำตะคอกใส่รินแล้วก็ลูน่าที่เริ่มหัวเราะคิกคักเขายิ้มให้กับปฏิกิริยาที่ไม่เป็นมิตรของเธอฉันเดาว่านั่นจะเป็นชื่อเล่นใหม่ของคุณต่อจากนี้เว้นแต่คุณจะบอกชื่อของคุณกับฉันอัญญประกาศคู่ฉันชื่อไอริสอย่าเรียกฉันว่าสกาเลตไอริสสบายดีรินพยักหน้าแล้วเงียบไปเมื่อเห็นเช่นนั้นจิ้งจอกดำก็โวยวายและหันไป หลังจากเดินไปอีกเล็กน้อยกลุ่มเดินทางต่อไปอีก2-3ไมล์และในที่สุดพวกเขาก็พบกับหมอกลึกลับรินพูดอย่างสงสัย แล้วหมอกที่ว่านี่คืออะไรและบริเวณด้านในก็น่าทึ่งมากคุณรู้ไหมว่าที่นี่คืออะไร คุณเคยเข้าไปข้างในหรือเปล่าใช่แล้วนั่นคือตอนที่ฉันพบพวกคุณจริงๆฉันกำลังสำรวจสถานที่และพบคุณสองคนกำลังล่าวัวรินชี้ไปที่สองสาวขณะที่เขาตอบริดดิกรู้สึกประหลาดใจ คิดว่าจะผ่านหมอกไปได้ก็น่าสนใจ ยังไงซะที่นี่ก็เหมือนเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฝูงสัตว์แถวนี้บางกลุ่มใช้ที่นี่เราก็ใช้สำหรับวัวพวกมันเป็นของเราอาหารและพวกเราออกล่าสัตว์เกือบทุกวัน ว้าวทำไมคุณไม่อาศัยอยู่ข้างในละมันเป็นสวรรค์ที่นั่น เขาไม่ชอบเมื่อมนุษย์บุกรุกนั่นเป็นเหตุผลที่เราออกล่าในตอนเช้าถ้าเราอยู่ที่นั่นพวกเขาจะก่อความวุ่นวายและพยายามขับไล่เราออกไป ริดดิกพูดด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดเล็กน้อยเมื่อได้ยินเขารินก็พยักหน้าเขาไม่รู้เกี่ยวกับเผ่าสัตว์แต่ฟังดูมีพลัง อย่างไรก็ตามในเมื่อคุณสามารถเข้าไปได้เราไปกันเถอะการล่าสัตว์ไม่ควรใช้เวลานานและเราจะสามารถหาที่อยู่ของคุณได้เมื่อเรากลับมา พูดจบก็เดินเข้าไปรินพยักหน้าแล้วเดินตามไปเช่นเดียวกับสุนัขจิ้งจอกกับเด็กหญิง อัญญประกาศคู่ฉันไม่สามารถมองข้ามมุมมองนั้นไปได้ รินถอนหายใจขณะที่พวกเขาปีนขึ้นไปบนกำแพงและมองเห็นภูเขาต้นไม้ใหญ่และภูมิประเทศที่เงียบสงบทำให้เขารู้สึกสงบมันเป็นสวรรค์ที่โดดเดี่ยวอย่างแท้จริงแม้แต่บนโลกเขาก็เลือกที่จะอยู่ในสถานที่เช่นนี้ทุกวัน หลังจากกระโดดข้ามกำแพงลูน่าก็ระเบิดออกเป็นซี่ลวดซึ่งรวมกันกลับเป็นสุนัขจิ้งจอกหลังจากนั้นเธอและไอริสก็ปีนลงมาและกระโดดลงไปในหญ้าเขียวขจีเพื่อตามหากระทิงการเคลื่อนไหวของพวกเขาได้รับการฝึกฝนเนื่องจากเป็นสิ่งที่พวกเขาทำอยู่ตลอดเวลา ริดดิกยังคงอยู่บนกำแพงรินเอียงศีรษะไปทางนั้น คุณไม่ไปกับพวกเขาเหรอ พวกเขาต้องการการฝึกฝนมากกว่าฉันแล้วคุณล่ะฉันอยากรู้ว่าอาวุธของคุณทำอะไรได้บ้างเพราะคุณบอกว่ามันสามารถทำให้คุณมีชีวิตอยู่ได้จนถึงตอนนี้ ริดดิกชี้ไปที่ปืนไรเฟิลอย่างสงสัยในขณะที่หาที่นั่งเมื่อเห็นความสนใจของเขารินก็ยิ้ม นี่เรียกว่าปืนมันยิงขีปนาวุธจริงเหรอฉันไม่รู้สึกถึงเวทมนต์จากมันเลยความจริงแล้วภายในนั้นมีปริมาณเวทมนต์ที่ต่ำผิดปกติ นั่นเป็นเรื่องปกติโลกที่ฉันจากมาไม่มีเวทมนต์ใดๆอาวุธนี้มาจากโลกนั้นโลกที่ไม่มีเวทมนต์ แล้วมันทำอะไรฉันคิดว่าฉันจะแสดงให้คุณเห็นยิ้มรินเดินไปแล้วพบจุดที่จะคุกเข่าลงหลังจากรู้สึกสบายตัวแล้วเขาก็คว้าสไนเปอร์แล้วยกขึ้นมองเห็นภูเขา เมื่อมองผ่านขอบเขตรินพบว่าตัวเองเป็นวัวตัวผู้ที่เดินเตร่ไปมาหลังจากสงบสติอารมณ์และวางเป้าเล็งไว้บนหัวของมันแล้วเขาก็ใช้นิ้วหัวแม่มือกดที่ safety ออกแล้วเหนี่ยวไกปืน ดอกจันบูมดอกจัน เสียงระเบิดดังขึ้นและกระสุนขนาด 0.50 พุ่งทะลุลำกล้องในเสี้ยววินาทีเดียวกระสุนก็ไปถึงตัววัวและฉีกเข้าที่หัวของมัน น้อยกว่าคุณได้ค่ากระทิงเขาสั้นเลเวล37มากกว่า น้อยกว่าคุณได้รับค่าประสบการณ์แล้วมากกว่าน้อยกว่าคุณ level up แล้วมากกว่า เมื่อถูกยิงรินได้รับการแจ้งเตือนเล็กน้อยเขามองไปที่ระดับและรู้สึกประหลาดใจเขาไม่คิดว่ากระทิงจะมีระดับแบบนี้มันเพียงพอที่จะเพิ่มระดับของเขาจาก17เป็น24ในคราวเดียว สถานะรินดูโปรไฟล์ของเขาอย่างตื่นเต้นทันทีที่การแจ้งเตือนสิ้นสุดลง โปรไฟล์ชื่อดรีมเผ่าพันธุ์มนุษย์เพศชาย ชื่อเรื่อง Origin Seeker คลาสยังไม่ได้กำหนดระดับ24สถิติความแข็งแกร่ง F ความว่องไว F Stamina F Magic F ทักษะติดตัวการแสดงภาพ LVL 19 เมที LV 24 เลียนแบบ LV เลเวล1การรับรู้15ทักษะใช้งานอัญเชิญจากต่างโลกยิง LVL เลเวล2ลบสถานะ1ดีมากอัญญประกาศเดียวรินยิ้มเมื่อเห็นตัวเลขเช่นเดียวกับเกมมันเป็นเรื่องดีที่มีความก้าวหน้า ขณะที่เขาจดจ่ออยู่กับการเลื่อนระดับสวรรค์ทั้งหมดก็ตกอยู่ในความโกลาหลเล็กน้อยนกกระจัดกระจายไปในอากาศกระทิงในบริเวณใกล้เคียงรีบหนีไปและริดดิกที่ยืนอยู่ข้างรินรู้สึกว่าตาของเขาเบิกกว้าง อัญญประกาศคู่ นั่นคือสิ่งที่มันทำได้ไม่แปลกใจเลยที่นายจะรอดชีวิตมาได้ไม่มีหมาป่าตัวใดที่รับได้ ฉันไม่ได้ใช้อาวุธนี้กับหมาป่าสำหรับพวกมันฉันมักจะใช้ปืนพกหรือปืนไรเฟิลสำหรับสัตว์ขนาดใหญ่เท่านั้นฉันจะใช้ปืนนี้อันที่จริงนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันยิงมันมันดีพอๆกับที่ฉันคิดว่าน่าจะเป็น รินยิ้มอย่างสดใสในขณะที่เขายกเลิกสถานะของเขาและกอดปืนของเขาเขารักปืนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ติดอยู่ในป่าระยะหนึ่งพวกเขายอดเยี่ยมและมีประโยชน์ ริดดิกมองเขาอย่างแปลกๆหลังจากจ้องมาที่เขาและปืนไม่กี่วินาทีเขาก็ส่ายหัว นั่นเป็นอาวุธที่น่าทึ่งที่คุณมีแต่ถ้าไม่มีเวทมนต์มันก็ไปได้ไกลพวกนี้เป็นสัตว์ระดับต่ำเหมือนกันสัตว์ระดับสูงพบว่าที่มีค่าสถานะสูงกว่าจะไม่ถูกฆ่าง่ายๆนี่คือระดับต่ำฉันสามารถเพิ่มระดับได้หลายครั้งจากการฆ่ามันดูเหมือนจะไม่ต่ำสำหรับฉันหลายครั้งคุณอยู่ในระดับไหนตอนนี้ฉันเลเวล24วัวที่ฉันฆ่ามีเลเวล37ฉัน level up 7ครั้งอัญญประกาศคู่ก็ฉันเดาว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแม้ว่านั่นจะเริ่มช้าลง ริดดิกครุ่นคิดและพยักหน้าการฆ่าสัตว์ที่มีระดับสูงกว่าคุณหลายระดับจะทำให้คุณได้รับประสบการณ์มากขึ้น เฮ้นั่นอะไรนะขณะที่ชายทั้งสองคุยกันจู่ๆจิ้งจอกสาวทั้งสองก็มาถึงข้างๆพวกเขาลูน่าพูดกับริดดิก เราได้ยินเสียงระเบิดวัวของเราตกใจและวิ่งหนีไปนั่นพ่อใช่ไหมไม่นั่นคือเขาอย่างไรทั้งสองสาวมองไปที่รินอย่างประหลาดใจเขาตอบคำถามของพวกเขา นี่ปืนของฉันเสียงดังเป็นเรื่องปกติโดยเฉพาะปืนกระบอกนี้ลำกล้องสูงเขาตบสไนเปอร์ขณะพูดลูน่าเอียงศีรษะของเธอฉันตั้งใจจะถามจริงๆนั่นมันอะไรปืนอะไรปืนเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ยิงกระสุนด้วยระบบคันโยกตะขอและสปริงที่ซับซ้อนกระสุนจะถูกจุดและกระสุนถูกยิงด้วยความเร็วสูงกระสุนคือสิ่งนี้ดอกจันชิงดอกจันกระสุนขนาดใหญ่ถูกยิงออกมารินจับมันแล้วโยนให้ลูน่าซึ่งคว้ามันขึ้นมาจากอากาศและตรวจสอบมันอัญญประกาศคู่ฉันไม่รู้ว่านี่คืออะไรมันคือกระสุนมีผงแป้งอยู่ข้างในและเมื่อผงถูกจุดในขณะที่อยู่ในปืนนี้ชิ้นส่วนแหลมที่อยู่ด้านบนก็ถูกยิงออกมาน่าสนใจมันถูกสร้างมาได้ยังไงมันดูยากมากที่จะขึ้นรูปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะมันเป็นโลหะทั้งหมดโอ้สิ่งเหล่านี้ผลิตขึ้นโดยพันล้านคนบนโลกของฉันด้วยสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเทคโนโลยีสิ่งที่ฉันค่อนข้างแน่ใจว่าไม่มีอยู่จริงที่นี่รินพูดด้วยความภูมิใจเล็กน้อยจากสิ่งที่เขาเห็นกับสองสาวและริดิกโลกนี้ไม่ได้พัฒนาขนาดนั้นและเมื่อรู้ว่าโลกที่พัฒนาแล้วเป็นอย่างไรเมื่อเปรียบเทียบกับที่นี่เขารู้สึกเหนือกว่าเล็กน้อยโดยธรรมชาติอย่างน้อยก็ในทางสติปัญญาเขาจะไม่ชนะในการต่อสู้กับคนเหล่านี้ทั้งสามคนมองเขาอย่างแปลกประหลาดพวกเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูดจริงๆแต่เมื่อเขาบอกว่ามันมาจากโลกของเขาพวกเขาก็ยอมรับตามที่เห็นสมควรและไม่สอดรู้สอดเห็นอีกต่อไปมันคงยากที่จะอธิบายอยู่ดีอย่างไรก็ตามลูน่ากำลังมองเขาและปืนด้วยสายตาที่อยากรู้อยากเห็นเมื่อเห็นการจ้องมองของเธอรินคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเสนอแนะพวกนายอยากลองไหมใครๆก็ใช้ได้นี่เราทำได้จริงๆเหรอได้สิให้ฉันตั้งค่าเองตกลงลูน่ายิ้มอย่างสดใสหลังจากได้รับโอกาสทดลองและเปลี่ยนร่างกลับเป็นมนุษย์ในควันบุหรี่ปืนเป็นเครื่องมือที่แปลกใหม่จากโลกอื่นแม้แต่ไอริสสุนัขจิ้งจอกผู้เย็นชาและโดดเดี่ยวก็ยังดูสนใจมากรินรีบให้เมธีรีบไปคอร์ดซึ่งเขาติดกับสไนเปอร์จากนั้นเขาก็วางปืนลงบนพื้นเพื่อให้พวกเขานอนและใช้งานได้สะดวกเอาละแค่นอนข้างหลังแล้วฉันจะแนะนำคุณตลอดการเคลื่อนไหวก็ได้แบบนี้ก็ได้เหรอลูน่าที่เดินนำไปก่อนรีบหย่อนตัวลงบนพื้นขรุขระและหลบหลังปืนเธอเลียนแบบการกระทำของรีนและนำหุ้นขึ้นมาแต่นั่นเป็นเพียงเท่าที่เธอรู้รีนก้าวเข้ามาจับมือเธอไว้ใช่ตอนนี้มือนี้จับที่ด้ามจับและมือนี้กลับเข้ามาใต้สต็อกที่ไหล่ของคุณตรวจสอบให้แน่ใจว่ามันแน่นกับร่างกายของคุณและเมื่อรู้สึกสบายแล้วให้ดูผ่านขอบเขตการบอกทิศทางรินช่วยให้เธอปรับตัวได้หลังจากแก้ไขที่นี่และที่นั่นในที่สุดเธอก็สงบลงและมองผ่านขอบเขตอัญญประกาศคู่นี่มันเจ๋งจริงๆฉันเห็นแต่ไกลอ้อมีกระทิงด้วยลูน่าเงยขึ้นเมื่อเห็นกระทิงผ่านขอบเขตที่อยู่ห่างออกไปประมาณ300 เมตรรินพยักหน้าเมื่อเห็นสิ่งนั้นและเขาก็นอนลงข้างๆเธอเพื่อช่วยในกระบวนการยิงเมื่อคุณมองเห็นวัวกระทิงตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีไม้กางเขนตรงกลางอยู่ด้านบนไม่ว่ามันจะข้ามไปทางไหนกระสุนจะโดนตรงนั้นหรือฉันคิดว่าคุณคงคิดว่ามันเหมือนลูกธนูตกลงแล้วหลังจากนั้นล่ะแล้วคุณก็เหนียวไปตรงนี้รินเลื่อนมือไปจับที่จับของเธอแต่ไกปืนที่ดึงไม่ได้เพราะความปลอดภัยคุณน่าจะยิงเข้าเป้าได้สบายเพราะขอบเขตนั้นไม่มีศูนย์ตราบใดที่ครอสอยู่เหนือวัวแน่นอนว่าพร้อมเมื่อไหร่บอกผมโอเคฉันคิดว่าฉันสบายดีงั้นเรามาคลิกปิดกันดอกจันคลิกดอกจันเมื่อพูดอย่างนั้นรินก็ทิ้งความปลอดภัยลงตอนนี้แค่ดึงเบาๆปืนก็จะยิงและเตะกลับเข้าที่ไหล่ของคุณตกลงอัญญประกาศคู่จากนั้นดึงเมื่อใดก็ตามที่คุณพร้อมอัญญประกาศคู่อัญญประกาศคู่ลูน่าตั้งสมาธิมองผ่านขอบเขตและตั้งไม้กางเขนให้มั่นคงหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีเธอก็เหนี่ยวไกดอกจันบูมดอกจันเสียงปืนดังขึ้นอีกนัดไกลออกไปทุกคนสามารถเห็นกระทิงลงไปกองกับพื้นฉันตีมันลูน่ากระโดดขึ้นอย่างตื่นเต้นขณะที่เธอมองผ่านขอบเขตแม้ว่าแรงถีบกลับจะทำให้เธอตกใจแต่การได้เห็นความสำเร็จของเธอทำให้มีชีวิตชีวาคุณทำแต่ฉันไม่คิดว่าคุณโดนยิงหัวดูเหมือนว่าโดนยิงมันอาจจะไม่ตายไม่ใช่ฉันไม่ได้รับการแจ้งเตือนรีบแล้วไม่เป็นไรดีที่ยิงเข้าเป้าทำได้ดีมากขอบคุณลูน่ายิ้มเมื่อเธอได้รับคำชมและรินก็ยิ้มเมื่อเห็นใบหน้าที่มีความสุขของเธอจากนั้นเขาก็หันไปหาไอริสซึ่งเปลี่ยนกลับเป็นมนุษย์ที่สวยงามของเธอแล้วและกำลังจ้องมองไปที่ปืนเขาสามารถเห็นความคันของเธอที่จะยิงมันอัญญประกาศคู่อยากลองไหมสกาเลตอย่าเรียกฉันแบบนั้นแหละแน่นอนงั้นก็นอนลงเหมือนเธอบางทีคุณอาจจะโดนวัวกระทิงในการลองครั้งแรกเหมือนกันรินยิ้มให้ลูน่าลุกขึ้นและไอริสขยับตัวไปด้านหลังปืนถัดไปดอกจันบูมดอกจันดอกจันซิบดอกจันกระสุนแล่นไปทางขวาผ่านหัวของวัวกระทิงตัวดังกล่าวเงยหน้ามองไปรอบๆตกใจเล็กน้อยกับเสียงนั้นไอกอบัดซบทำไมพลาดไอริสซึ่งเป็นคนยิงสไนเปอร์ดูด้วยความโกรธขณะที่วัวยังคงยืนอยู่ตรงนั้นโดยไม่เป็นอันตรายใดๆเลยรินได้แต่ยิ้มแห้งๆ Headshot ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะโดนนอกจากนี้ยังเป็นครั้งแรกของคุณอย่าแปลกใจแต่ฉันเอาไม้กางเขนพาดหัวมันคุณบอกว่าถ้าฉันทำอย่างนั้นมันจะโดนให้ฉันใช้ถ้อยคำใหม่นะห่วยชะมัดดูสิว่ามันจะยังไงรินหยิบปืนไรเฟิลขึ้นมาแล้วเก็บกระสุนใหม่ในขณะที่ยืนอยู่เขาเล็งและยิงอย่างรวดเร็วดอกจันบูมดอกจันดอกจันศาสตร์ดอกจันวัวที่ไอริสพลาดตอนนี้ถูกตีเข้าที่หัวอย่างหมดจดทรุดฮวบลงกับพื้นรินยิ้มเมื่อมีการแจ้งเตือนปรากฏขึ้นในวิสัยทัศน์ของเขาอัญญประกาศคู่อะไรก็ตามอัญญประกาศคู่เมื่อเห็นเขายิงอะไรบางอย่างอย่างไม่เป็นทางการไอริสก็หายใจไม่ออกและก้าวไปด้านข้างรินหันไปหาชายคนนั้นริดดิกอยากลองไหมแน่นอนอัญญประกาศคู่ที่นี่อัญญประกาศคู่ ดรีมส่งปืนให้เขาเนื่องจากเขาได้เห็นวิธีการทำสิ่งต่างๆเขาจึงไม่ต้องการคำแนะนำและยกปืนไรเฟิลขึ้นโดยมองผ่านขอบเขตหลังจากนั้นไม่นานเขาก็เห็นวัวตัวผู้ตัวหนึ่งอยู่ในสายตาของเขา ดอกจันบูมดอกจันดอกจันซิบดอกจัน อัญประกาศคู่ ชายคนนั้นขมวดคิ้วเมื่อกระสุนพลาดก่อนที่ดรีมจะทันได้พูดอะไรเขาก็ดึงตัวเองอีกกรอบแล้วเล็งอีกครั้ง ดอกจันบูมดอกจันดอกจันศาสตร์ดอกจันคือฉันรู้แล้วริดดิกยิ้มขณะส่งปืนคืนให้ดรีม กระสุนนั้นพุ่งเหมือนลูกศรมันพุ่งออกไปเหมือนลูกศรเช่นกันดังนั้นคุณต้องปรับตัวอัญประกาศคู่ ว้าวถูกต้องฉันแปลกใจที่คุณคิดออกดวงตาของดรีมเบิกกว้างเมื่อคาดเดาของชายคนนั้นเขาเพียงยักไหล่ใหญ่ ฉันสามารถเห็นได้ว่ากระสุนออกจากปากกระบอกปืนและพุ่งขึ้นไปในอากาศได้อย่างไรแม้จะเพียงชั่วขณะคุณเห็นกระสุนไหม ใช่มันเร็วมากแต่ถ้าฉันมีสมาธิฉันสามารถมองเห็นได้ต้องบอกว่านี่เป็นอุปกรณ์ที่น่าทึ่งที่คุณมีแค่ดึงคันโยกก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาที่ทรงพลังน่าประทับใจมากใช่ไหมตอนนี้เรามีวัวอยู่3ตัวเรากำลังพยายามหาให้ได้กี่ตัว ปกติแล้วเราจะได้มา1ตัวสำหรับมื้ออาหารในแต่ละวันและอีกตัวหนึ่งสำหรับเก็บไว้แต่เนื่องจากเนื้อจากวัวนั้นไม่สามารถเก็บกู้ได้เสมอไปเราต้องฆ่า4หรือ5ตัวเพื่อให้ได้วัว2ตัวที่คุ้มค่าอย่างไรก็ตามอาวุธนี้ทำให้กระบวนการง่ายขึ้นมากกลับบ้านกันเถอะ ดีขอฉันเป็นคนสุดท้ายได้ไหมไม่ปล่อยให้สาวๆทำกันดูเหมือนว่าพวกเธอจะพ่นไอน้ำออกมาได้บ้าง ตกลงอัญประกาศคู่ เมื่อได้ยินเช่นนั้นพี่สาวทั้งสองก็เปลี่ยนร่างและดำดิ่งลงไปในหญ้าหาทางไปหาวัวตัวที่ใกล้ที่สุดในขณะเดียวกันดรีมก็พูดกับริดดิกขณะที่เก็บอาวุธของเขา แล้วต่อจากนี้ล่ะเราจะไปเอาวัวตัวต่อไปกลับบ้านเป็นอันจบเช้า ฉันเป็นจริงๆไม่ใช่แค่หัวแต่แขนฉันสบายดีคุณรักษาฉันหรืออะไรหรือเปล่า ไม่ใช่ฉันลูน่าเธออ่อนแอดังนั้นการรักษาบาดแผลเหล่านั้นจึงเป็นเรื่องง่ายอัญประกาศคู่ขอบคุณสำหรับคำอวยพรอัญประกาศคู่ เหตุผลในการเพิ่มเลเวลคุณได้อะไรจากการฆ่าพวกนั้นหรือเปล่า ฉันทำแล้ว level up และได้เลเวลทักษะมาบ้าง ดีคุณจะไม่สามารถไล่ตามสาวๆพวกนั้นได้ถ้าคุณอยู่ในระดับต่ำไม่ใช่ว่าคุณจะตามทันง่ายๆแต่พยายามให้มากๆแอร์มันอาจจะเป็นไปได้ดรีมและคนอื่นๆกลับบ้านหลังจากผ่านไป1ชั่วโมงที่โดมทีแรกดรีมคิดว่าจะต้องลากวัวกลับบ้านแต่คุณคงไม่รู้พวกเขามีที่เก็บของเชิงพื้นที่ริดดิกบอกว่ามันเป็นความสามารถอย่างหนึ่งของเขาและดรีมก็กระตือรือร้นที่จะได้ความสามารถแบบนั้นเข้าสักวัน เมื่อพวกเขากลับถึงบ้านลูน่าและไอริสก็เริ่มแปรรูปวัว ลูน่ามีหน้าที่แล่เนื้อวัวในขณะที่ไอริสช่วยเธอและสำหรับอาหารไอริสจะรับผิดชอบในการปรุงอาหารทุกอย่างพวกเขาสร้างคู่หูที่ยอดเยี่ยมมีความสามารถในการใช้เวทมนต์ไฟและน้ำแข็ง ถึงเวลาอาหารเช้าพวกเขาทั้งหมดนั่งลงและเริ่มเคี้ยวเนื้อและผลไม้ที่ปรุงสุกแล้วเนื้อนั้นธรรมดาและแข็งแต่อย่างน้อยผลไม้ก็ชดเชยการขาดรสชาติรักดอว่าสาวๆกินเหมือนหมู หลังจากทุบเนื้อไปหลายปอนด์ตอนนี้เขารู้แล้วว่าทำไมพวกเขาถึงต้องการวัวทั้งตัวและเมื่อเขาคิดเกี่ยวกับมันในทางเทคนิคแล้วพวกมันคือสุนัขจิ้งจอกดังนั้นมันจึงไม่แปลกเกินไปที่จะกินมากกว่านี้แต่นั่นก็เกินกว่าที่พวกเขาจะรับมือได้อย่างน้อยริดดิกก็เป็นคนที่ทรงพลังซึ่งต้องการพลังงานมากกว่านี้ดังนั้นมันจึงสมเหตุสมผลแต่สาวๆไม่ทำ อย่างไรก็ตามดรีมปล่อยให้มันเป็นไปและเริ่มปรับตัวเข้ากับอาหารใหม่แม้ว่าเขาจะเห็นตัวเองป่วยทุกวันดังนั้นเขาจึงมองหาทางเลือกอื่นในแอร์โคตาล็อกและสิ่งที่เขาพบก็คือ น่าผิดหวังที่จะพูดน้อย MRE อิตาลี MRE อเมริกัน MRE ชีสมากกว่า รายการอาหารทหารจำนวนมากปรากฏขึ้นในแอร์โคตาล็อกไม่ใช่แค่อเมริกันแต่มาจากประเทศอื่นด้วยเขาคิดว่าอย่างน้อยก็ดีที่เขามีความหลากหลายกรณีที่เลวร้ายที่สุดมันคงทำให้เขาไม่ต้องมอดอาหารมื้อหนักๆเดิมๆที่น่าเบื่ออีกต่อไป เดาว่ามันมากเกินไปที่จะคาดหวังว่าพวกเขาจะให้ฉันทุกอย่างส่วนใหญ่เป็นของที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือผลิตขึ้นฉันไม่สามารถทำให้เนื้อดิบปรากฏขึ้นได้จากที่ไหนเลยรออะไรล่ะ อัญประกาศเดียวดรีมรีบไปที่แถบค้นหาอีกครั้งหลังจากคิดถึงผู้ช่วยชีวิตที่เป็นไปได้ เมทีค้นหาแอร์โคตาล็อกสำหรับซาวเออร์แคทคิดค้นหาครู่ต่อมาใช่ที่รักเสียงฟ้าร้องดังสนั่นสะท้านฟ้าสะเทือนอารมณ์ โฆษณา178สนับสนุนออริจินซิกเกอร์